จากเหตุการณ์ไวรัสโควิดที่เกิดขึ้น เดือนธันวาคม 2562 ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือผู้คนล้มป่วย ไม่มีสถานที่รักษาพยาบาล จังหวัดกระบี่จึงจำเป็นต้องหาพื้นที่หาสถานที่ในการที่เยียวยารักษา สุดท้ายก็มาได้อาคารโกเมน ซึ่งเป็นอาคารที่สร้างเสร็จใหม่ๆ ของคุณชวนภูเก้าล้วนกระบี่รีสอร์ท ก็ได้ให้จังหวัดกระบี่เข้าไปใช้ โดยมีสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่นั้นเข้ามาดูแลในปีแรก พอปีที่2นั้นก็ให้ทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดเข้ามาดูแล ปีที่3ช่วงนี้ก็6เดือน ก็ให้ทางด้านของโรงพยาบาลกระบี่เข้ามาดูแล ทั้ง2ปี6เดือนนั้น ไม่ได้มีค่าเช่า เรามาดูครับว่าวันนี้ก็จะเป็นการส่งมอบอาคารคืนให้กับคุณชวนครับ ไวรัสโคโรนา 2019 ที่เริ่มระบาดจากประเทศจีน แล้วก็แพร่กระจายไปทั่วโลก ทำให้ผู้คนนั้น ล้มตายบาดเจ็บป่วย จนทั้งว่าโรงพยาบาลนั้นนะครับมีข้อจำกัดไม่สามารถรองรับผู้ป่วยได้ จึงมีการหาพื้นที่ ที่เป็นสถานที่เรียกว่าโรงพยาบาลสนาม เพื่อจะให้ผู้ป่วยเหล่านั้นมาอยู่ ณ เวลานั้นเนี่ยตึกโกเมน สร้างเสร็จใหม่ๆครับมีห้อง 60 ห้อง เมื่อ เรื่องนั้นได้ทราบถึงคุณชวน ว่ายังขาดแคลนโรงพยาบาลสนาม เรื่องนี้เต็มเป็นที่มาว่าคุณชวนคิดอย่างไรในช่วงเวลานั้น
ผมเป็นลูกกระบี่คนหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ ทุกสุขอะไรที่เกิดขึ้นนั้นนี่เราต้องมีส่วนร่วม เราต้องมีส่วนรับรู้ เพราะนั้นนี่ในเมื่อโควิด-19 อุบัติขึ้น แล้วก็ทำให้ผู้คนเจ็บป่วยล้มตายเป็นอย่างมาก ซึ่งมันเกินขีดความสามารถของโรงพยาบาลกระบี่และโรงพยาบาลที่อยู่ในจังหวัดกระบี่ที่จะรองรับได้ ด้วยเหตุนี้ทางจังหวัดเนี่ยก็หารือมาว่า หาก มีอาคาร ที่เหมาะสมและสามารถที่จะ จัดทำเป็นโรงพยาบาลสนามได้แล้วก็ จะเป็นประโยชน์มาก ท่านก็ทำหนังสือมาถึงทางผม ขอใช้ตึกโกเมนนี่แหละครับเป็นโรงพยาบาลสนาม ผมก็ยินดีนะครับ เพราะว่า ถึงแม้ว่าตึกนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อประโยชน์ในด้านธุรกิจแล้วก็ด้านที่จะ รองรับ พนักงานของเราให้เป็นที่พักอยู่อาศัยก็ตาม แต่ โควิดนี่ ผู้ป่วยโควิดสำคัญกว่า เพราะนั้นเนี่ยเราก็ยินยอมให้ใช้ตึกแห่งนี้นะครับ ซึ่งสร้างเสร็จใหม่ๆ ให้ แปลงสภาพเป็นโรงพยาบาลสนาม มีจำนวน 60 ห้อง ก็โชคดี ที่ทางจังหวัดนี่ขอร้องมา ผมก็ ยินดีที่จะ ให้ความช่วยเหลือ เราคำนึงถึง หัวอก ของพี่น้องที่ ได้รับเชื้อโรคระบาดนี้นะครับแล้วก็มันสุ่มเสี่ยงต่อการเสียชีวิตด้วย เพราะนั้นนี่ก็เราก็ อนุญาตให้เข้ามาดำเนินการตั้งแต่ปี 2563 นะครับถึงปัจจุบันก็2 ปี 6 เดือนด้วยกันถึงแม้ว่าตอนแรกๆนี้เนี่ยนะครับทางจังหวัดนี่ไม่สามารถที่จะจัดสรรงบประมาณมาให้ได้ เราก็ยินดีที่จะให้ใช้โดยไม่มีค่าใช้จ่าย แต่ตอนหลัง6 เดือนเนี่ย6 เดือนหลังนี้เนี่ยครับ ทางจังหวัดเห็นว่าโรค ระบาดโควิด -19 นั้นมันก็เบาบางลงแล้วแล้วก็มีงบเขาก็ขอเช่า นะ60 ห้องเดือนละ 20,000 บาท ทั้งหมดนี่6 เดือนด้วยกันนะครับ บัดนี้มันก็ถึงเวลาแล้วโรคโควิด -19 นั้นเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะควบคุมได้ นะแล้วก็ทางโรงพยาบาลก็สามารถที่จะรองรับผู้ป่วยได้โดยไม่ต้องพึ่งพา แหล่ง ที่พัก ที่พยาบาลภายนอก เพราะนั้นเนี่ยท่านก็ตัดสินใจส่งมอบให้ในวันนี้นะครับ ในฐานะที่เป็นผู้มีส่วนร่วม ในการ ให้ ประโยชน์เกิดขึ้นกับผู้ป่วยในการใช้สถานที่นี้เป็น ที่พัก รักษา ผมก็รู้สึกดีใจมาก แล้วก็ผมคิดว่า ยังมีผู้ประกอบการอีกเยอะ ที่เขาอยากจะได้ เกิดความรู้สึกนะภาคภูมิใจในการที่จะช่วยเหลือสังคมนี่เขาก็อยากจะช่วยรับผิดชอบสังคมเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะ ทางด้านผู้ประกอบการใหญ่ๆนี่นะครับก็ต้องมี CSR ซึ่งเป็นหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบอยู่แล้ววันนี้ สถานการณ์มันเริ่มคลี่คลาย ผู้ประกอบการโดยเฉพาะกระบี่เนี่ยเป็นจังหวัดท่องเที่ยว แล้วก็เราสูญเสียรายได้เป็นแสนล้าน เมื่อกี้ทางท่านรองผู้ว่าการจังหวัด นะท่านอนุวัฒน์ท่านก็ได้กล่าวแล้วว่าก็ โรคโควิดนั้นเป็น โรคที่สามารถที่จะควบคุมได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คงจะเปิดจังหวัดให้นักท่องเที่ยวเข้ามา โดยเฉพาะจังหวัดประเทศจีนเนี่ยนะครับเขาก็เตรียมตัวที่จะมากันอย่าง เป็นจำนวนมาก เพราะนั้นมันก็จะสามารถที่จะมาชดเชย2 ปี 6 เดือนที่เรา ว่างเว้นไม่มีรายได้ เพราะนั้นนี่ก็เป็น โอกาสดีแล้วก็เป็น นาทีทองของจังหวัดกระบี่ ในฐานะที่เป็นผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวนี่นะครับแต่ยังไงก็ตาม ท่านเหล่านี้นั้นต้องเตรียมกายเตรียมใจ ที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว เพราะว่าหากเขามาแล้วเนี่ยนะความปลอดภัยก็ดี ความสะดวกสบายก็ดี หรือว่าไอ้ยิ้มสยามของเราเนี่ยนะที่เรา มีชื่ออยู่ก็น่าที่จะกลับมา แล้วก็ทำให้เกิดเสน่ห์ให้นักท่องเที่ยวได้มาเยี่ยมเยียนเรานับวันที่จะมากขึ้น เพราะว่า สิ่งอำนวยความสะดวกโดยเฉพาะการขนส่งทางอากาศ สนามบินกระบี่ ก็ เฟสที่2นะที่3เนี่ยก็กำลังจะแล้วเสร็จ เพราะนั้นนี่ก็สามารถจะรองรับนักท่องเที่ยว มากขึ้นอีกเท่าตัว ด้วยเหตุนี้พวกผู้ประกอบการนักท่องเที่ยว นะหรือว่า ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการให้บริการเนี่ยต้องพยายามที่จะมาปรับตัวปรับใจ แล้วก็พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับนักท่องเที่ยว เพื่อจะเกิดประโยชน์กับ โดยรวมของจังหวัดของเรานะครับ
ในเรื่องของโรคโควิด -19 เนี่ยมันเป็นโรคที่ได้รับการประกาศให้เป็นโรคเฝ้าระวัง ก็หมายความว่าตอนนี้เรื่องของความรุนแรงเรื่องของการติดเชื้อที่พวกเราได้วิตกกังวลต่างๆเนี่ยสถานการณ์มันคลี่คลายแล้ว ถามว่าทำไมถึงคลี่คลายโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่เนี่ยก็เรียนว่าในเรื่องโรงพยาบาลสนามเนี่ยตอนนี้เราปิด โดยเฉพาะวันนี้ที่เรามาเนี่ยครับเพิ่งเป็นโรงพยาบาลสนามที่อาคารโกเมนที่อ่าวนางเนี่ยซึ่งทางจังหวัดกระบี่เนี่ยได้รับความกรุณาจากท่านชวนภูเก้าล้วนเนี่ยท่านกรุณาให้ทางจังหวัดกระบี่เนี่ยเปิดพื้นที่ตรงนี้มาเป็นโรงพยาบาลสนามเพื่อดูแลคนกระบี่และก็นักท่องเที่ยวที่เข้ามา ตอนนี้สถานการณ์ต่างๆเนี่ยมันจบสิ้นแล้ว ก็ทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกลับคืนสู่ภาวะปกติ แต่ว่าเป็นภาวะปกติที่ต้องมีการเฝ้าระวังเรียกว่าตอนนี้สถานการณ์เนี่ยอยู่ในลักษณะที่เป็นสถานการณ์ที่เป็นปกติมาก เรามีความพร้อมในเรื่องของโรงพยาบาลของรัฐสถานพยาบาลต่างๆ แต่ทางเวชภัณฑ์นะครับ แล้วก็ทางบุคลากรทางการแพทย์ ซึ่งเราสามารถดูแล ผู้ที่ติดเชื้อที่อยู่ในจังหวัดกระบี่รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับจังหวัดกระบี่เราให้ความสำคัญมาตลอดเวลา เรื่องของ การแนะนำในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในเรื่องของการโดยสารในทางเรือแพอะไรต่างๆนะครับ เรามีทั้งเจ้าหน้าที่ของรัฐ มีทั้งบุคลากรทางด้านการท่องเที่ยว ผู้ประกอบการต่างๆ ผู้ให้บริการต่างๆ ซึ่งเรื่องนี้ผมเรียนได้เลยว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านให้ความสำคัญมาก มากระบี่ต้องปลอดภัยครับท่าน พื้นที่การท่องเที่ยวไม่มีอะไรสำคัญไปเรื่องกว่าเรื่องความปลอดภัย ถ้าไม่ปลอดภัยเสียแล้ว นักท่องเที่ยวก็จะไม่มั่นใจในการมา ในเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องปลอดภัยทุกมิติครับไม่ว่าจะเป็นร่างกายสุขภาพ แล้วก็ทางเรื่องทรัพย์สินแล้วก็ความปลอดภัยทางร่างกายด้วย ซึ่งอันนี้ผมได้เรียนได้เลยว่าเรื่องกระบี่นี่มีความพร้อม เราถอดบทเรียนในเรื่องเหตุต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมาวางมาตรการเพิ่มเติมเข้มข้น มีการพูดคุยกับหน่วยงานต่างๆ มีการกำหนดมาตรการเป็นการเพิ่มเติม แล้วก็โดยที่สำคัญก็คือมีการสร้างรับรู้ให้กับประชาชนในจังหวัดกระบี่ด้วยในการดูแลสอดส่องในเรื่องของเหตุไม่ชอบมาพากลในเรื่องของความไม่ปลอดภัยของจังหวัดกระบี่เนี่ยเพื่อที่จะแจ้งเจ้าที่รัฐเป็นเครือข่ายในเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันรวมถึงดูแลนักท่องเที่ยวด้วยครับ
วันนี้ครับก็เป็นวันที่ มีการส่งมอบอาคาร ตึกโกเมนคืนให้กับคุณชวนภูเก้าล้วน กระบี่รีสอร์ท จากเริ่มต้นวันแรกทางพันตำรวจโทหม่อมหลวงกิติบดีประวิตรผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ก็ได้ขอใช้อาคารหลังนี้1 ปี ครั้งแรกก็ให้กับป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ดูแล
ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอบคุณทุกส่วนราชการเลยนะครับ ที่ช่วยกรุณาสนับสนุน การจัดสถานที่แห่งนี้นะครับ โดยเฉพาะที่สำคัญที่สุดก็คือท่านชวนภูเก้าล้วนนะครับ ที่กรุณา ให้พวกเรานะครับ แล้วก็ให้ประชาชนชาวกระบี่เนี่ยนะครับ ได้มีโอกาสใช้สถานที่แห่งนี้ในการรักษาตัว
ปีถัดมาก็คือปี 2564 ก็มอบให้กับทางด้านของสาธารณสุขจังหวัดกระบี่ดูแล พอปี 65 เนี่ยครับ ก็ทางโรงพยาบาลกระบี่นั้นก็เข้ามาดูแลก็เสียค่าเช่า 6 เดือน เดือนละ 20,000 บาท เพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งต่างที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ นี่คือเป็น ความ รับผิดชอบของคนคนหนึ่งของจังหวัดกระบี่ที่มีส่วนร่วมที่สำคัญนี่เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งครับหนึ่งในหลายๆโครงการที่เราได้เห็น วันนี้ครับตึกหลังนี้ที่เป็นอาคารใหม่ณเวลานั้นนะครับให้ใช้มาเป็นเวลา2 ปี 6 เดือนถ้าทำธุรกิจคิดง่ายๆว่า60 ห้องนะครับห้องละ 1,000 บาทปีนึงนะครับก็เดือนละ1.8 ล้านปีนึงอย่างน้อยก็18 ล้านเอาตีว่า20 ล้าน2 ปีเต็มๆก็คือ40 ล้าน แล้วค่าเช่าก็ได้อีก4 เดือนครับก็คือ 80,000 ครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับสิ่งต่างเหล่านี้ครับความเสียสละความรับผิดชอบต่อบ้านเมืองความมีน้ำใจและก็ความซื่อสัตย์สุจริตความกตัญญูรู้บุญคุณคนของแผ่นดินทดแทนคุณแผ่นดินของคุณชวนภูเก้าล้วนถึงมีวันนี้ต้องขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่ได้เข้ามามีส่วนร่วมทำให้คนกระบี่นั้นเนี่ยได้มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้หายจากโควิด -19 และสำคัญครับคุณชวนบอกว่าใจเป็นใหญ่ สิ่งที่คิดนั้นที่ทำการเสียสละมาทุกเรื่องครับบอกว่าใจเป็นใหญ่แล้วสิ่งสำคัญของคุณชวนได้คือความภาคภูมิใจวันนี้คนอายุ 87 ปีร่างกายแข็งแรงครับความคิดที่ยังเฉียบแหลมสมองครับยังมีหยักเต็มเลยเพราะว่าตอนที่ไปเอ็กซเรย์ครับหมอบอกน่าตกใจเลยถามว่าตกใจว่าคนอายุ 87 ปีนะครับร่องของสมองนี่ครับยังลึกนะครับนี่คือสิ่งที่บอกว่าคุณชวนคิดตลอดเวลาในวันนี้ครับ ผมเชื่อว่าคนกระบี่ยังมีอีกมากถ้าเราช่วยกันคนละไม้คนละมือรับผิดชอบกันแต่ละพื้นที่ใกล้บ้านตรงไหนรับผิดชอบตรงนั้นผมก็เชื่อว่า คนกระบี่นั้นจะมีความสุขและอยู่ร่วมกันได้อย่างปลอดภัยครับ